ล้วงเรื่องลับวงการพระเครื่องจากเซียนพระสุดฮาร์ดคอร์
เซียนพระด้วยกันไม่ชอบขี้หน้า
ก็ก็มีบางคนที่มองผมอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าเราพูดความจริงแล้วมีคนต่อต้านความจริงที่เราพูด
เออเออมีอะไรไปเปรียบมวยกับเขาได้
นะผม มันก็คือความถูกต้องและความรู้ครับเวลานานๆไปมันจะพิสูจน์เองว่าความถูกต้องและความรู้ของใครที่ทำให้คนฟังเนี่ยสามารถที่จับต้องในวิธีการดูพระได้คนที่เป็นหนี้ ในสภาวะ เศรษฐกิจอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่บางครั้งก็ขอพระมาขายให้เราพระสามหมื่นได้สองหมื่นห้า แต่เจอคนอื่นพระสามหมื่นอาจจะได้แค่สามพัน หลายคนที่เดือดร้อนขายรถ บ้านจำนองที่จำนอง แต่พระเครื่องกลับถูกเซียนพระหลอก
อืม
ทั้งๆที่เป็นมรดกของเขาเขาควรจะได้สมน้ำสมเนื้อเหมือนที่ดิน
อืม
เหมือนบ้าน
อืม
ผมต้องการให้เกิดประโยชน์ กับคนที่มีพระทุกองค์ในบ้านแล้วถ้าเกิดประโยชน์ไปถึงว่าพระเหล่านั้นเนี่ยเขาสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นมูลค่าเพื่อเอาไปแก้ไขปัญหาให้กับหลายๆครอบครัวที่ไม่มีทางออกได้ และสามารถนะตรวจสอบแยกพระเก๊ออกจากวงการได้ ผมตั้งใจที่จะปกป้องรักษานะวงการพระรักษามนต์เสน่ห์ของวงการพระและให้เกิดประโยชน์กับพระของทุกคนที่มีบ้านทั่วประเทศได้มากที่สุด
ตีสิบเดย์ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus